คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้ข้า
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับถั่วเน่าปลาพารวยกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนเนาะมาวันนี้เราก็มาเล่นกับ ภาคซูเปอร์สตาร์ ภาคซูเปอร์สตาร์เกือบจำไม่ได้ จะหลงภาคอุ้ยก็ติดองติดอ่างไปหมดเลย อ่ะของเจ๊ก็จะอยู่มุมขวาล่างนะจ๊ะนี่ปืนเลเซอร์ที่กำลังจะยิงอยู่นะฝั่งขวาเลยนะไม่ใช่ฝั่งซ้ายนะวันนี้เราจะมาเล่นกับจะมาแข่งกับเพื่อนนะทุกคน ไม่รู้ใครอ่ะเรียกเพื่อนไว้ก่อนเนาะ มาวันนี้เราก็จะมา แข่งกันว่า ใครจะได้ใครจะเกลือนะทุกคนเนาะ เราก็จะใช้เป็นปืนเลเซอร์ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน มีแผนจะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนเนาะ ใครได้วะเนี่ยโอ้โหเน็ต เท้าความรักฉันมาผูกไว้ใจใจเธอมีแต่ ฉัน โอ้โหเขาได้ สั่งกระจายไปหนึ่ง เขาเล่นเบ็ดหนึ่งอ่ะมันได้เยอะเนาะแต่เจ๊ยังไม่กล้าเล่นอ่ะ ขอ ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วเอ้ยใครได้เรียบร้อยมาเลยจ้า มาเลยจ้า Fortune Black Black เท่าไหร่94มาคูณมาเลยซ้ำๆขอมังกรหลายๆตัวไปเลย ลงมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย จกนานขนาดนี้โอ้โหคิดว่าเป็นมังกรนะทุกคน อ้าว ไม่คูณให้อีกงงมาก คุณนะ ไม่เป็นไรได้มา100 กว่าบาทก็ดีนะ <laughs> ก็ยังดีนะทุกคน มาเราไปตัวต่อไปเลย เปลี่ยนปืนก่อนนะ เนี่ยปืนระเบิดสองสามวันนี้คือไม่ได้เลยนะปืนระเบิดอะได้ยากมากเลยอะ เขาก็เปลี่ยนเป็นปืนอะไรเนี่ย ปืนเหลืองๆแล้วนะ นะทุกคน กุ้งของใคร กุ้งเป็นของใคร นี่25 บาท <laughs> แทงใจอีกแล้วอุ้ย แดคูล่าดีลักมาแล้วนะทุกคน แดคูล่าโอ้โห400เลยเหรอ เฮ้ยได้เยอะมากเลยคุณพี่ อีฉันยังไม่ได้เลย อุ้ยแมงกะพรุนทำไมคือเขาได้ดีจังวะแต่แบบ เราก็คือแบบว่ายิงไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลย เฮ้ยของใครอ่ะ โอ้โหอีกแล้วเหรอ แรงมากคุณนะ แรงที่สุดในโลก เอามีดมาฟันคอเลย เอาค้อนมาทุบหัวเลย แรงขนาดนี้ ลากไปตบกระสีแยกได้เลย เอ้ยคูณเท่าไหร่วะเนี่ย คูณมาอีกคูณมาอีกเพราะว่าจะได้ครึ่งหนึ่งของอันนี้โอ้ได้60 บาทอ่ะ หอมอย่างไร ฉันอยากจะรู้ เหตุใดกลิ่นหอมเธอต้องชวนติดใจกลิ่นของความรักมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันต้องใช้เวลาแยกแยะเธอทำความเข้าใจ ป่าหมึก ไม่ได้ โอ้ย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 ปลาตัวนี้ยิงยากเลยทีนี้โอ้ยโอ้ยถึงนี่ โอ้โหแล้วเขาได้อ่ะทุกคนอะไรเนี่ย ได้ไป200อ่ะ จะบ้า ของใครวะนั่น ของใครของใครโอ้โหต้อง350ไปเหรอของใครวะโอ้โหทำไมเขาได้เยอะจังวะ เขาได้บ่อยอ่ะเขาได้บ่อยมากเลย แค่เธอใช่ไหมที่ฉันขาด เฮ้ยของใคร อย่าบอกนะว่า กูว่าและ หวยแดคูล่านี่ก็ตายยากจัด ไม่แตกเลยนะยังไม่แตกเลยอะไอแดคูล่าเนี่ย ความรักมันเป็นอย่างไรก็จะใช่ไหมที่ฉัน เพราะฉันทั้งเท่านั้นที่ฉัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเงียบเก็บเงียบกริบ เงียบกริบ ฆ่าฉันให้ตายซะยังดีกว่า อุ้ย ส่งใจใจไป โชคไม่ดี เดี๋ยวว่ามากเลยทุกคนคือแบบ มันจะดึงขึ้นมายังไงวะตอนเนี้ยคือ มันอยู่ในดงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันเหมือนแบบเนี้ยเราพยายาม ดึงแย่งอยู่นะ โอ้โห ไม่กล้าอันนี้ไงทุกคนไม่กล้าแบบว่าเปลี่ยนบิดอะแต่ว่าถามว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นั่นแหละแต่ว่ารอให้มันขึ้น ทุนมันขึ้นอีกสักนิดก่อนตอนนี้มันแบบขาดทุนอยู่อะ ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้แต่ทำไมดูดิแบบมาก็มา25 บาทแบบไม่ถึง50ไม่ถึง100อะไรอย่างเงี้ยเออแบบน่าเกลียดมากเลยอะ เสียใจ แค่ ฉันอยู่ได้แล้ว เหรอ โอ้โหเขาได้ไปอีกแล้วทุกคน ซอมบี้ แต่สักวินาที แค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นไง มองจากตรงนี้เธอคงไม่ไกล เขาทำให้เธอสุขหรือทำให้เสียใจเขาทำให้ยิ้มเก่งหรือทำให้ร้องไห้ก็ไม่ได้ขอให้เธอกลับคืนมา โอ้ไม่จะมีแค่รอยน้ำตา แต่คงไม่ยากเท่าไหร่คงไม่นานเกินไป Yes ได้แล้วโอ้โหกูจะได้ โหแต่คนนั้นคือแตกเอาแต่เอาเลยนะ แต่เหมือนเขาก็ ถ่วงเกมสุดๆเหมือนกันนะเหมือนกับเจ๊เลยอะ เหมือนสู้เหมือนแยกกันสู้เองไม่ได้สู้กันเองนะแยกกันสู้เออ อุ้ย300อุ้ย มา จะทำยังไงได้ให้มันถึง 3,000 ตอนเนี้ยอีก500เนี่ย คือตอนนี้ขาดทุนไปเยอะอยู่นะเออ ขาดทุนเยอะหยาบเหรอ เสียใจ ตอนที่ฝนได้ตกลงมา เธอลองลอยเต็มฟ้า เธอก็ช่วงเวลาลอยมา มันทำให้ฉันรอ คิดถึงเธอแทบตายแต่สุดท้าย ฉัน ที่สักวินาทีเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปแล้ว ปืนระเบิดเราไม่ได้เลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรวะ โอ้ยเปลี่ยนด่านไปหลายด่านแล้วก็คือแบบ โอ้ย ยังไม่ค่อยได้เลยอ่ะ นะมา ได้เท่าไหร่แต่ว่าเบสหนึ่งนะ ปรับขึ้นมาแล้ว หลังจากที่คิดว่าตัวเองแบบว่าได้น้อยมาก ปรับขึ้นมาแม่งเลย เฮ้ย200มังกรมา นี่เป็นสีลุ้งนี่คูณมาคูณมา คูณมา ต่อไหม เฮ้ย เฮ้ยสีลุ้งอีกแล้วคูณมา คูณ6ครับ บวกมาอีก ขนแข้งไม่พอล่วงหรอกบวกมาอีก คูณ6มาเลย1,300มาเลย1,300เนาะท่วมๆไปเลยจ้า กลับมาแล้วทุนค่ากลับมาแล้ว อุ้ยกูจะกลับไหม อ้าว ไม่น่าแตกให้แล้วมั้งนั่นแบบเนี้ย เอาเฮ้ยทำไมกลับไป 2,900 อ่ะ เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา หุยขึ้นมาดีลูกพี่ อุ้ยหาตัวยิงให้มันขึ้นมา 3,000 ก่อนโอ้โหเมื่อกี้ ไม่น่าต่อเลยเนาะน่าจะจบเกมตั้งแต่นาน โอ้ยเสียใจมากเลย มา มา เอ้ยมา อ่ะโอเคทุกคนพอแล้วพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะถลำลึกไปมากกว่านี้นะทุกคนนะ อ่ะก็เหมือนเดิมเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายจ้า